วันที่ 14 กรกฎาคม 2563 สำนักงานเกษตรอำเภอสนามชัยเขต จัดงานวันสาธิตการผลิตสับปะรดคุณภาพ ตามโครงการส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสับปะรด ปี 2563 ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอสนามชัยเขต หมู่ที่ 1 ตำบลลาดกระทิง อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีนายสุนทร มูนาวาระ ปลัดอาวุโส เป็นประธานในพิธี ภายในงานมีจุดสาธิตทั้งหมด 4 จุด ให้แก่เกษตรกรได้ศึกษาเรียนรู้ดังนี้ จุดสาธิตที่ 1 การทำแคลเซียมโบรอน จุดสาธิตที่ 2 การทำปุ๋ยสั่งตัด จุดสาธิตที่ 3 การทำเชื้อราไตรโคเดอร์มา และจุลินทรีย์ PGPR และจุดสาธิตที่ 4 การแปรรูปสับปะรด การทำสับปะรดกวน และไอศกรีมสับปะรด อีกทั้งยังมีนิทรรศการจากหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออก ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาสนามชัยเขต ปศุสัตว์อำเภอสนามชัยเขต ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสนามชัยเขต สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดฉะเชิงเทรา โรงเรียนเซนต์หลุยส์ฉะเชิงเทรา บริษัท TPI โพลีนจำกัด บริษัทอาหารสยาม และยันม่าสนามชัยเขต และหน่วยงานอื่น ๆ ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ นอกจากนี้ภายในงานยังมีของรางวัลและองค์ความรู้ให้แก่เกษตรกรที่มาร่วมงานอีกมากมาย ทั้งนี้สำนักงานเกษตรอำเภอสนามชัยเขต หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเกษตรกรจะได้นำความรู้ที่ได้รับในครั้งนี้ไปปรับใช้ในการทำการเกษตรได้อย่างมีประโยชน์อย่างสูงสุด